มาครับมาครับวันนี้ตะกร้อต่อ 3-1ครับวันนี้ จากคู่กับปุ่นต่อ 3-1
0-0ตั้งแล้วบ่เนี่ย
เอาได้ดินี่
ตั้งแล้วบ่เนี่ย
เอาแล้ว
เอา 0-0
พร้อม
1-0
เอาละครับ อย่ามาอ่อยไปเด้
ขวดหนึ่งนะ ขวดหนึ่งนะ ฝั่งเดียว ฝั่งคนเดียวนะ
แก้แก้
แก้แก้ไหนหายแรกขวดหนึ่ง
เนี่ย
หากินไว้แล้วแบบนี้ อันนั้นเบิ่งเอานะ เบิ่งเอา เบิ่งกันเอา เดี๋ยวจะหาว่ากรรมการลำเอียง 0-1 0-1 1-1
ออก
คนเดียว คนเดียว ไว้
แม่นเด้อบาด
ตัวไปยัง ไปยัง 2-1
ออก
ออกครับ
ออกเยอะครับ ออกเยอะ เร็ว
2-1 1-2
ง่ายไปก่อน ง่ายไปก่อน
สองเท่า
สูสีครับ สูสีอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว 2-2 ครับ ฝ่ายเดียวเสิร์ฟก่อน เสิร์ฟ
3-1 เด้อครับ 3-1 เด้อ มีสู้ได้อยู่บ่นี่
หนึ่ง เท่าไหร่นะ
สองปอกคือเก่านี่เนาะ
ครับ 2-2
ดี
เอาใส่มาแพ้ หาหม่องแพ้มันเห็นอยู่ดิ
เปลี่ยนเสิร์ฟ 2-2
หาหม่องแพ้มันเห็นอยู่
2-3
ครับ
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย คนหนึ่ง
ออกเยอะ
ออกครับ
แกฟิตอยู่ไง แรงเยอะอยู่
ท่านล่ะครับ ท่านแล้ว
3-3
ยอด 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 ยอด
เปลี่ยนเสิร์ฟ 3-3
เลื่อนก็ได้ เลื่อนสูงพอสูง
ฮามาสเสิร์ฟ โอ้
เฮ้ย อีกพี่คนเดียวคนเดียวโอ้
เจ็บกิน เจ็บกิน เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
3-3
แค่กระทืบซิดิ
ขึ้นแล้ว
ลองไปลองไป
จะเฝ้าคุยชนะก่อน
สวยงาม
ครับ
ได้แต้ม 4-3
อันสีแล้วครับแจ้งแล้วครับแจ้งแล้ว
อย่าเฝ้าคุยชนะก่อน
คนดูเยอะนะเนี่ยที่นี่ขายดีมากเลยอ่ะ
โอ้คนดูประมาณ1 ล้านคน 4-3
มาเนี่ยนี่กูดูหมอ
เอ้ย
โอ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 3-4
เจ็บแล้ว วาย เอาบอก
บ่น่าเด้อบ่น่าคิดขายเลย
เปลี่ยนเสิร์ฟ 3-4
ยังเกินครับวันนี้
ล็อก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 
ฮามาสเสิร์ฟ
เดี๋ยวออก
ยอดยอด
หมดหมดหมด
เปลี่ยนเสิร์ฟ 4-3
4-3
ไปครับไปไป
การช่วย
บ่ได้นี่บ่ได้ขายหน้าขายตาผู้ว่า
ได้แต้ม ได้แต้ม 5-3
เฮ้ย แพ้บ่ได้นี่นี่ขายหน้าขายตาพี่น้องนี่นี่
ไว้ข่อยก็ได้เด้อ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เดี๋ยวเขาหา
3-5ได้แต้ม 4-5
อยากเล่นก่อน บอกอยากเล่นสิ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
บอกอยากเล่นก็รู้
5-4
โอ้ บ่เป็นงานหมูตัวนี้
ลอยบอยหมูหน่อย
งานสร้าง
ได้แต้ม ได้แต้ม 6-4เสดามา
บ่แม่นสิกินหมูพี่น้อง
ฟ้าจะแปลกมาก
เทียบงานสร้าง
6-4 เสิร์ฟต่อ
มาง่ายๆมา
โอ้
ได้แต้ม 7-4
อ๋อ
บินเอาไว้ บินจากโรงงานไว้ที่ อย่าพลาดมาแล้วเด้อ
ออกออกออก
ได้แต้ม 8-4
โอ้เก็บก็สิจบเร็วแท้แม่นบ่เอาล็อกมายาวเนี่ย
โอ้เจ็บเลยฮะ มามามา เยี่ยคนมือใหญ่เลยละ
กู
ดี เปลี่ยนเสิร์ฟ 4-8
อาจารย์ช่วยหน่อย
เดี๋ยวที่หัน
สวยงาม คนนึงเข้าคนนึงเข้าคนนึง
เสียเด่น เปลี่ยนเสิร์ฟ
จะเจาะซะก่อนครับจะเจาะซะก่อน
เปลี่ยนเสิร์ฟ8-4
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ล้นล้นล้น
ได้แต้ม9-4จะจริงจา วาลินชำราบเสิร์ฟ
จากอุดกับพุ่นครับ
9-4
จากอุดกับพุ่น
ว่า
จากอุดกับพุ่น
เสิร์ฟเบอร์กระปุน
ช่วย
เสียเปลี่ยนเสิร์ฟฮามัสเสิร์ฟ
แตกง่ายพูด
4-8
เอาก็ยังนับเก้าแล้วว่าไงนี่
โอ้ 4-9 ลื
โอ้ย สื่อมันจะใช้นอกกรรมการ
ม
ช่วย
อู้ไปได้เสยวะ
คนหนึ่ง
อู้ไปได้เสยวะ ได้แต้ม5-9
เราอ่อนแล้ว
ได้แต้ม6-9ฮามัสเสิร์ฟ
ไปด้านนั้นมันเจ็บ
ฉนวนกาซาเสิร์ฟ5-9เฮ้ย
เดี๋ยวไงเดี๋ยวไง
6บ่ 6-9โอ้ดึงกรรมการกันเลย ได้แต้ม
เอา หัวคือแตก
7-9เฮ้ยเบียร์ขวดหนึ่งดิ
ไปนี่อยู่อ่ะ
7-9
เดี๋ยว
ได้แต้ม
เกมอยู่พักเกมอยู่
ได้แต้มเนี่ย
ยัง ผมไม่ได้รับเลยเมื่อกี้
ไลฟ์สด
เปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนเสิร์ฟไอ้ไม่ให้
ไลฟ์สดอยู่ครับ ออกช่อง7นะครับ
9เท่าไหร่นะ
97
8 7-9
แต่จะออกยูทูบพรุ่งนี้
7-9ฮามัสเป็นคนเสิร์ฟต่อฮามัส ได้แต้ม
โอ้ย
8-9ฮามัสเสิร์ฟ
การช่วยหน่อย การช่วย
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
โอ้ยหัวคือแตกมา
9-8 9-8ครับ
เอาขึ้น
คนเดียวคนเดียว
เปลี่ยนเสิร์ฟ8-9
เจ้าขาถึงนู่นเนี่ย
ขาอ่อนได้แต้ม 9-9
เอาไปเร็วแท้เนียนบ่
เออแม่นนะเนาะ
เก้าแล้ว โอ้ เหลือเวลาล็อกอีก ออกไม่เข้า
เสิร์ฟไม่ข้ามครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ 9-9 หามาเสิร์ฟไม่ข้าม
เหลือเวลาเอาคู่ที่
เอา ได้แต้ม 0-9
ไปแล้วครับ
ลูกเก่งใจลูกเก่งใจ
โอ้ยออกเยอะเหมือนกันนี่
เปลี่ยนเสิร์ฟ 9-0เปลี่ยนเสิร์ฟ 0-9
ครับป๊อกเดียวบ่ได้เด้อครับ
แล้วก็สองปอกครับ 0-9
ยอด ออก
ออกครับ 1-9ครับได้แต้มครับ 1-9
แต่บ่ได้เด้
โอ้ยกอได้อีกวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปช่วยหน่อยไป
โอ้เฮ้ยโอ้ย ล้วนพ้นเมื่อกี้นี่เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 9-0 เอ้ย 91 90ป่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เออ 91นี่ว่ะ ได้แต้ม 0-1
โอ้ยกรรมการนำไปค่อยทักตัว ผิดจังหวะเลย
ได้แต้ม 0-1 ไป โอ้บ่ตายวะ เปลี่ยนเซิร์ฟ 1-0
เฮ้ยสีแกสีแก
สูสีเนี่ย
1-0 1-0ห่วยสูสีตัวนะ
ไปเนาะไปเนาะเหือดขึ้นข้อ
เอา
ไปแล้วครับ
โอ้
ออก
ออกครับ ได้แต้ม 2-0
2 เมตรแล้วครับ นี่แต้มแล้ว
ยากครับยากได้แต้ม 3-0 <laughs> ขึ้นแท่นแล้ว
สามไงบ่
3ไง 3-0 0กับ0ไง ได้แต้ม 4-0 ครับลูกเดียวครับ
เอาไปเรียนซะก่อนเป็นยังไง
ไม่เอาขวดเดียวเอาขวด 4-0 ลูกเดียวครับ ยากแล้ว เอาเจ็บกินแบบนี้เจ็บกิน
หยอกกินก่อน
โอ้
หยอกเด่นก่อนหยอกเด่นก่อนอีกเยอะเยอะ
เปลี่ยนเสิร์ฟ 0-4 ครับ 0-4 หามาเสิร์ฟ โชว์ครับโชว์ครับดอกนี้โชว์ครับได้แต้ม 1-4 รอราคาครับ เปลี่ยนครับผม 4-1 ครับ 4-1
โอ้ยเหลือแกอยู่
ลูกเดียวครับลูกเดียว
ยอกเล่นอีกก็ได้
บ่ต้องเขาขวดหนึ่งคุณอ่ะ ไม่รอครับไม่รอ โอ้ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 1-4ครับ 1-4เรียบร้อยโอ้ได้แต้มครับ 2-4ครับไล่มาแล้วครับ 2-4 3-4เฮ้ย
เกิดขึ้น
ขวดนึงนี่ 3-4ครับ
ล็อกไล่ล็อกไล่แล้วล็อกไล่แล้ว
ไล่มาแล้วครับ 3-4อย่าให้มันไป อย่าให้ได้ไอ้นั่นยาวไหมเปลี่ยนเสิร์ฟครับ 4-3ครับลูกเดียวเกม
เกมไปโหลดบาทเลี้ยง
เกมไปโหลด เอาข้ามก่อน
เกมเลยเลี้ยงเนี่ย
โอ้ โอ้
เฮ้ย
ชนะครับชนะ